คืนเมื่อ2 คืนก่อนเขาก็ได้ตรงนั้นที่ว่านะ12
ค่ะ
โล ก็ไปขายบ้านนู้น
12 โลปลาอะไรคะ
ก็โห
อุ้ย ตัวใหญ่ว่ะ อันนี้เบรกยังไงอะ
ฮะ
เฮ้ยเถียงด้วยอะ
เขียงวะ
อุ้ยเถียงดื้อเลยโบโบนินโบ
โคตรใหญ่
แต่อายุ
ใหญ่จัด
โลกว่าแน่นอน
ดีดีดี
เฮลโลไปตกปลากันค่ะเพื่อนๆมาแล้วเสบียง
นี่ดูเสบียงของเรา
โอ้โห
ดูที่เอาวางก่อน
โอ้โห เตรียมพร้อม
ชัดเจน
ตอนนี้เราถึงไหนกันแล้วน้องดาว
อยู่บ้านไร่แล้วค่ะ
บ้านไร่เรากำลังจะมุ่งหน้าไปแถบพุตะเคียน
ใช่ ใช่พุตะเคียน
แถวแถวนั้นนะ ก็มี
มันจะอยู่ใกล้ๆกัน ที่เราจะไป
ใกล้ๆกัน
เดี๋ยวรอไปลุ้น
ก็จะเข้าหมายน้องเปรี้ยว น้องเปรี้ยวไปรออยู่แล้ว
ใช่
เดี๋ยวทริปนี้เราจะไปล่า ปลา
กระโฮ
ก็โฮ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  ปลาไม่กินไม่ว่า
คนต้องอิ่ม
แต่ห้ามอด
เสบียงพร้อม
โอ้ยลงเขาแล้ว
เสียวท้องน้อง
ตอนนี้มาถึงพุเตยแล้วนะคะ โอ้โห ทางนี่
ขอลอง
ขึ้นเขาลงเขามาตลอดเลย ให้ดูบรรยากาศ ตอนเย็น โห ป่าไม้สวยงามมากๆ ข้างทางนี่มีแต่นี่ ต้นไม้ สวยมาก
อิจฉาคนแถวนี้
เย็นมาก อากาศเย็นมากทุกคน อากาศดีมาก มาถึงหมายแล้วค่ะ
อืม
แต่ไม่รู้เลยบรรยากาศไอวิวเป็นยังไง พอมาถึงปุ๊บมืดเลย
เออ
ค่ำคืนนี้นะคะ เราก็พร้อมแล้วกับการส่องกบนะคะ
อืม
ฮะ
ตกปลา
อ๋อตกปลา
อ้าวสรุปตากล้องเล่นคนเดียว
<laughs> มีไฟหัวทุกคนเลย
เออ
มืดมากทุกคน ก็เดี๋ยวปักไฟตรงนี้แล้วก็เตรียมอุปกรณ์กันเลยแล้วกันเนาะ
อืม
มืดๆอย่างนี้แหละ เอา เป็นไงดาว เมารถ
เมารถเวียนหัว
ทางขึ้นเขาตลอด
มาเมาตอนจะถึงนี่เอง
เออนั่งมาตั้งนานไม่เป็นไรพอลงเขาเท่านั้นแหละ
ตั้งนานไม่เมา
ไป
ด่านช้าง
ด่านช้างมันก็40จากด่านช้างมานี่ ก็อีกร่วม40 โล
ใช้ตัวเบ็ดจีนุประมาณเบอร์ 3เบาๆพิ้วๆกำลังดี
มัน น้ำ มันยังไม่เต็ม
ตอนนี้นะคะเราอยู่อ่างเก็บน้ำแม่ห้วยกระลึง <laughs> แม่อะไรนะ
ห้วยแม่ตะกึง
ห้วยแม่
จะไปตะอะไรลึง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 อีกแล้ว
เรียกยาก ห้วยแม่ตะกลึงนะคะ
อืม ตะกรึงอืม
หนองปลือกาญจนบุรี แต่เขาบอกว่าดึกๆอ่ะเจ้าถิ่นไม่มีใครนอนเลยทำไมพี่เคน
อืมฮะ
เพราะว่าอะไร
เขามีบ้านอยู่ใกล้ๆไง
อ๋อ
มีหลัง
ของพระมาเปล่า
บอกเจ้าถิ่นยังไม่กล้านอนอะ
เมียด่าไง
อ๋อห้ามกลับดึก
ไอเราก็นึกว่ามีเรื่องลี้ลับอะไร
เออ
ไม่ใช่
ใจแป้วเลยเหยื่อผสมไปแล้วนะเดี๋ยวคืนนี้เราจะตีทิ้งไว้ พี่เคบอกว่ากระโห้ใหญ่นะคะก็จะมีเวลาไทม์ไลน์ในการกินของมันกี่ทุ่มนะคะ
4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนแล้วก็กินอีกทีตี
ตี 4
4ก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ได้เลยคือมันจะกินเวลาเนี้ยเป๊ะๆเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันเนอะแปลกไหม
แปลก
มันซื้อนาฬิกามาใส่ดูเวลาเงี้ยเฮ้ยถึงเวลากินแล้วตั้งปลุกเนี่ยติ๊ดติ๊ดติ๊ด
ใส่นาฬิกาไว้ที่ข้อมือ
อ๋อถ้าท้องเสียนี่เลยนะ
มาละออกฤทธิ์เหรอ
เฮ้ย
มะระออกฤทธิ์นี่พี่เมย์อ่วม
อย่าพึ่งนะ 2 3ไม่ถึง ลองตีเฉย หลังจากที่ไปเขื่อนทับเสลามานะคะเย่อปลานิลจนขี้เกียจเย่อแล้วอะมันไม่ค่อยตึง
มาหาไซตึงๆใช่ไหมเนี่ย
หาไซส์ตึงๆ
โอเค
ทักอึกนึงนอนหลับสบาย
ฮะ น้ำชานะคะทุกคน ไม่ให้หนูกินจริงใช่ไหม
เอากินปะเนี่ย กิน
<laughs>
เอา
เหมือนจะไม่กินนะ
นึกว่าจะปฏิเสธ
คิดว่า คิดว่าจะปฏิเสธจริง
อ้าว
นิดเดียว
โอเค
คิดว่าหมดแก้ว
คลอ
เห็นวิวตอนเช้าแล้วค่ะทุกคน สวยมากๆตอนนี้น่าจะเป็นช่วงน้ำน้อยนะคะถ้าเกิดว่าน้ำมันเยอะอ่ะมันก็อาจจะท่วมเต็มพื้นที่ นี่ช่วงน้ำแห้งก็จะมีหมู่บ้าน เต็มเลยนะคะบ้านคน
อันนี้เปรี้ยวใส่ขนมปังกะทิไปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ไปแล้ว1ถุง แล้วก็ใส่ไฮเกตไป ของเมมี่ 1 ถุงใช่ค่ะ
ถุงหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ตกปลากระโฮ
สูตรเดิมเลยครับผมแต่เราใส่ไฮเกรดเยอะหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นปลากระโฮปลาใหญ่ต้องการ
สารอาหารเยอะ
สารอาหาร แล้วก็ลำซิ่งเหมือนเดิมค่ะ2ถุง
2 ถุง โอ้ย ไหลไปที่ฉีก ว้า
มา
พรวดพรวดพรวด
กับข้าวเขากับข้าว
โอ้
กับข้าวกับข้าว
ยน้องน่ารักจุงเบย น้องจุงเบยนี่เดี๋ยวมาดูวิธีนะคะทอดไข่ยังไงไม่ให้ติดกระทะของน้องเปรี้ยว ทอดยังไงคะ
ทอดในหม้อเลยค่ะ
ทอดในหม้อเลยครับผม
อันนี้ที่เราทอดในหม้อเพราะว่าเราจะเพิ่มแบบความนุ่ม ถ้ากระทะมันจะใหญ่จะบาน
อ๋อ ให้มันหนาๆหน่อยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ
ความฟูความฟู
นี่น้ำพริก
มีปลานิลเข้ามากินนะคะ
กินกันคนละลูกสองลูก
กระโหหรือปลาใหญ่กระโหหรือปลาใหญ่เอา
ฮัลโหล ใส่ตัวนี้เลย
อีตัวที่ลากมันไม่ใช่ตัวนี้นะ
คันกระดกเลยคันปิวเลย
โอ้โห
ไอตัวที่ลากอะแม่มัน
โอ้ทำไมเต็มกระชังแล้วอ่ะ
ไหน
เนี่ยปลานิลน่ะเธอปลากับข้าวขอดูหน่อยนะคะ
ครับ
โอ้โห
ปลาที่นั่นเนี่ยไอตัวขาวๆจะเอาไปต้มดักปลาไหล
อ๋อไอตัวขาวๆนี่ปลาอะไรคะ
ปลา
ตะเพียนตะเพียนน้อยเหรอ
ตะเพียน
เอาไปต้มอะไรนะคะ
ต้มแล้วก็ไปดักปลาไหล
เอาไปดักปลาไหล
อ๋อ มันกิน
ปลาไหลก็กิน
ปลาตะเพียนต้มเหรอ
ใช่
อ๋อค่ะนี่ตัวเล็กๆ
อืม
จู้เหมือนกับตะข้องอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อใส่ข้อง
นั่นแหละไปวางแล้วก็วางว่ามันมีจู้เข้าไปไงปลาไหลมันก็เลื้อยเข้าไปกิน ไปดูดปลาที่เราต้มนี่แหละ
ได้ข่าวว่า คุณลุงได้กระโห้ด้วยเหรอ
สองไม่ได้หรอกแต่มันกิน
มากินเบ็ดไอ้นี่เบ็ดปลานิล
เนี่ยไอ้คันดำเล็กนั่นนะคันนั้น
โอ้โห
กินนะ
เอาตัวไม่ได้ไหม
ไม่ได้วิ่งนู่นนะกองไม้ตรงนู้นนะ
โอ้โหน้องเห็นว่าแหละมัน ไม่ใช่คันที่จะตัวสู้มัน
แล้วก็หลานตอนแรกจะอยู่แล้วจะมานี่อยู่แล้วหลานวิ่งฟ้าคันเบ็ดผมเองมันไป ปูด 4-5 ทีมันลากดึง 4-5 ทีขาด
เสียดาย เจอบ่อยไหมคะ
แล้วก็ตรงนี้ทีนึง เนี่ยก็วิ่งเข้าไปนี่แหละวิ่งเข้าไป
ไม่ได้อีก
ไม่ได้
เพราะมันกินเบ็ดเล็กทั้งนั้น
ถ้ากินอย่างเงี้ยเบ็ดเล็กเงี้ย เอ็นสีเนี้ย ก็เมื่อสองคืนก่อนเขาก็ได้ตรงนั้นที่ว่า12 โล เอาไปขายบ้านนู้น
12 โลปลา
ก็โห เอาไปขาย 1,800 ขาย
โอ้ย ราคาดีเนี่ย
โล 150ขายโล 150
โลละ 150แล้วก็โห
ถ้าได้เงินนั้นตกผมก็กินเมื่อวันเสาร์ก่อนนู้นน่ะ ตอนตี 4กินก็คาดเหมือนกันเอาไม่อยู่ไง เบ็ดปลานิลอย่างงี้เบ็ดตกปลานิล
ตกปลานิล
อย่ามาตกกลางคืนไงตกกลางคืนกินตอนตี 4
พอหลุดพอขาดมันก็ตื่นเที่ยว
ใช่ใช่ใช่
เมื่อคืนฝนตกอะดิ
นั่นแหละตัวฝนตกก็ดี
อ๋อเหรอคะมันชอบกินตอนฝนตก
ใช่ใช่เขาบอกฝนพรำยิ่งดีเขาบอกโอ้โหนะ ที่ลุงได้วันนั้นก็ตรงนี้ที่ฝนพรำ
ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
ตรงกลางๆนี่แหละมันกินน้ำลึก
โอเค ต้องลองตีฝั่งนี้บ้าง เนี่ยพี่เคเขาตีไปแล้ว
ใช่ตีไปแล้ว
โอ้ย ยทางนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะคะผมเก็บทุกหลุม เฮ้ยมีลูกหมาเยอะ
ของเรา
ไม่ใช่ ย้ายหมายแบบเร่งด่วนนะคะย้ายมาจากแม่ตะกึงเพราะว่าแม่ตะกึงรู้สึกว่าจะเงียบผิดปกติ ก็เลยมาที่นี่ดีกว่าห่างกันไม่เท่าไหร่ นะเพราะว่าเมื่อเช้านี้ได้ข่าวว่านะเขาได้ ปลายี่สกมาตวง อ่ะเราก็คือความหวังครับ
เอาอีกแล้ว มีความหวังอีกแล้ว
มีความหวัง
เฮ้ยลากออกเลยเออซ้าย
ถึงเปล่า
กับข้าวกับข้าว
โอ้โหดูเอว
กับข้าว
เอ้ได้แล้วตัวแรก
หมอข้างดำ
ข้างดำ
หมอข้างดำ
เห็นนี่ไง
เนี่ย พี่เขาโดนเนี่ย ยี่สกเหรอกินคามือเลยเขาบอกอ่ะ
เขาเปี้ยงเยอะตรงไหนไม่ทันตั้งไปอีก
ไอ้โดว่าแล้วงับเหยื่อ ด้วยความที่ปลานะคะขึ้นไกลมาก เดี๋ยวพี่เคนะคะ เขาจะล่องแพไปทิ้งเหยื่อ เพื่อที่จะล่าปลาใหญ่นะคะ ไปแล้วไปเลย
อยู่ป่ะ
อุ้ย ตัวใหญ่ว่ะ อันนี้เบรกยังไงอะ โดนอยู่นะ เอ้ยเสียงด้วยอะ
เขียงวะ
อุ้ยเสียงดื้อเลยโบโบนินโบ
ไหลๆนะ
อะไรระเบิดนะดาว โอ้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 โดนยิงโดนยิง
สองเลยเหรอ น้ำยาขนมจีน วู้
โอ้ โห
โอ้โหตัวเบลอเลย ตึงตึง
ยวนแล้ว เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย ให้ดูแบบ
จะ
มากินคันใหญ่
จะ
เดี๋ยวก็ตายเลยตรงนี้
สร้างให้เห็นกันไปเลย
ปั๊บ ปั๊บ
เท่าไหร่อะ
ทำไมพี่เป๊ะขนาดนี้วะ
โล โลเจ็ด
พี่ไม่โคตรเป๊ะอะ
โล 7
เอายัง
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อนนี่
เรียนหนู
เมรันอีเมรันเมลอนเลย
ดูทำปากอะ
ได้ปลาและอารมณ์ดี
ได้ปลาแล้วคือดึกดักดึกดักดึกดักอะ
อ้าวแม่เดินหนี โอ้โหโอ้โหมาแล้ว มาลูกมา มันสู้ไม่ได้
โคตรใหญ่
อายุ ใหญ่จัด
โลกว่าแน่นอน
ดีดีดี ฝนตกทั่วเลยนะครับวันนี้
สาวๆนั่งแอบกินข้าวอยู่ในเต็นท์
โชว์กล้องเลยดิ
ขวา
ปลาอะไร อยู่ปะ
ปลาน้อยเหรอ
ปลาอะไร
อยู่หินเลยว่ะ เอาโชว์นะครับ เมื่อกี้นี้คิดว่าเอาไม่ออกแล้วที่เมย์ไปวัดอ่ะนินไซโบจ้า
มาไม่ดึกมาก
สวยๆเลย
อ้วนอ้วนนะ
กินกลางฝนเลยจ้ะ
งัดเบาๆ
เอาอยู่ไหม ถึงว่า
ตึงปะถามก่อนเลยอย่างแรก
โอ้ย ปลากับข้าวจ้า ไอ้นี้แหละที่เมย์เอาไปทำแดดเดียวอ่ะ ก็รอปลาตั้งแต่เมื่อวานนะคะย้ายมาพุตะเคียน ก็ได้ปลานิลโบโบไป4ตัวนะคะยังพอมีปลาใหญ่ๆมาให้เราแบบชื่นใจบ้าง
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะไม่เจอแบบ ยี่สกใหญ่กระโห้หรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวจะส่งต่อนะคะหน้าที่ให้น้องเปรี้ยวเฝ้าต่อนะเพราะว่าเมมี่มีภารกิจต่อก็เดี๋ยวไปติดตามต่อนะคะที่ช่อง YouTube เปรี้ยวฟิชชิ่งนะคะแล้วก็เพจ Facebook ด้วยค่ะ ไป ฝากด้วยนะคะลำเปรี้ยวฟิชชิ่งค่ะหัวเผือกไฮเกตเมมี่นะคะลำหอมตะกร้อเปรี้ยวฟิชชิ่งค่ะ